ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ในป่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสำรวจนะครับ มาสำรวจป่าแล้วก็ มา หาแหล่งน้ำนะครับ ที่เตรียมไว้ให้สัตว์ป่าหน้าแล้งนะครับ เพราะว่า อีกไม่นานนะครับ อีกประมาณ2 เดือน ฝนก็จะหมดแล้วนะครับ เราก็เลย หาสำรวจอ่าง หินอ่าง จุดที่มีน้ำขังแล้วก็ทำความสะอาดไว้นะครับ เพราะว่า พอตกหน้าแล้งมาจะไม่มีน้ำนะครับ สัตว์ก็จะไม่มีน้ำกินนะครับ เราก็จะหา จุดที่เป็นอ่างที่เป็นอ่างหิน ทำความสะอาดไว้ให้สัตว์ป่านะครับ วันนี้ก็ ฝนก็ตกนะครับ แต่ก็หยุดแล้วนะครับ เรา ก็ไปหลบฝนนิดหนึ่งนะครับ หาหลบฝนในถ้ำนะครับ ก็ ฝนหยุดก็ออกมานะครับ เพราะว่า เราก็จะทำความสะอาดไว้ เพื่อรอ ฝนตกอีกนะครับ ก็อีกไม่นานก็ฝนจะหมดนะครับ ต่อไปก็ สัตว์ป่าก็จะอาศัย ดื่มน้ำในอ่างหินในป่านี่แหละนะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีลำห้วยนะครับ อยู่บนเขา ก็ลำห้วยเล็กๆมันก็จะแห้งนะครับ ถ้า ใคร อยากสนับสนุนช่องผมนะครับ ที่ มีคอมเมนต์มาบอกว่า ใช้ ผ้าพลาสติกหรือว่าผ้ายางนะครับ ไปทำบ่อดีไหม ผมบอกว่าดีนะครับ แต่ว่า เราไม่มีทุนทำนะครับ เราก็ ทำตามที่แรงเรามีนะครับ ถ้าใครอยาก ติดต่อนะครับช่องทางเราทางนี้เราจะลงไว้นะครับ ช่องทางติดต่อผมนะครับ มีเบอร์โทรมี Facebook Fanpage นะครับ ก็ ถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับ แต่ มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ บางทีก็ เป็นทุนค่าน้ำมันรถนะครับ ที่ ขับ ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราก็เดินไกลนะครับ ถ้าไม่ใช้รถเราก็เดินไกลนะครับ บางทีก็ มี FC อยากจะช่วยนะครับ ก็อย่าลืม นั้นเราไปดูกันเลยว่าเราจะเจอไหมวันนี้นะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ กลางป่า ก็เถาวัลย์เยอะแยะนะครับ แถวนี้สวยมากนะครับนี่ สวยเลยนี่ โอ้นะครับ ขึ้นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ นี่อะไรนี่ครับ อะไรนี่ นี่อะไรครับเนี่ย ว้าว ดอกว่าน ในป่ามีอะไรเยอะแยะให้ดูนะครับ นี่ครับ แถวนี้มีว่านนะครับ บรรยากาศกลางป่า พาทุกคนมาชมป่ากันนะครับ นี่ว่านอะไร ว่านสวยๆเขียวๆนะครับ แถวนี้ โอ้ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เป็นอ่างหินนะครับนี่ นี่ครับ เราก็จะทำความสะอาดไว้นะครับ เพราะว่าเศษใบไม้อะไรมันลงนะครับ อย่างน้อย ถึงจะอยู่ได้ไม่นานก็ประมาณสัก อยู่ได้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับนี่ นี่ครับเศษไม้เศษอะไรมันลงมา เราก็จะทำความสะอาดนะครับ มีเศษใบไม้นะครับ บ่อนี้ถ้ามีผ้ายางใส่นะครับ ก็จะอยู่นานนะครับ แต่นี่เป็นบ่อหินนะครับ ดินเยอะเลย นกก็จะลงมากินนะครับแถวนี้ ก็เราจะเอาข่ายนะครับ มาตักใบไม้ออก นี่ครับ เราใช้ตัวนี้ตักใบไม้ออก ทั้งดินทั้งใบไม้นะครับ ว่าอะไรนี่ มีแมลงนะครับ แมงตับเต่า โอ้ ก็จะตักใบไม้ออกนะครับ เศษใบไม้มันเยอะนะในป่านี่ ใบไม้มันหลายขนาด มีทั้งใบไม้มีทั้งดินนะครับ ลงมานี่ โอ้โห มีไม้มีอะไรเยอะแยะเลย นี่ครับเศษใบไม้ เยอะเลย นี่ครับเศษใบไม้ เศษใบไม้เยอะ เราก็จะเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่เตรียมไว้ ถึงแม้จะ อยู่ได้ไม่นานก็ พอที่จะ ช่วยได้นิดหน่อยนะครับ มีใบไม้ ทำความสะอาดนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สะอาด พอประมาณนะครับ เพราะว่า ก็น่าจะอยู่ได้ ไม่นานก็ ช่วยได้อีก นิดหน่อยนะครับ ก็มาดูอันนี้ นี่ครับ สวยเลยนะครับ เหมือนอ่างที่ อยู่กลางป่านะครับ แถวนี้สัตว์ป่าก็ยังเยอะอยู่นะครับ โน่นครับรวมสมบูรณ์มาก มีเถาวัลย์เยอะแยะนะครับเนี่ย ข้างๆนี่ นี่ครับผลไม้ป่า นี่ไงผลไม้ป่า ครับ ต้นไม้ดูอะไรใหญ่นะครับแถวนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไปต่อนะครับ พามาสำรวจ อู้เถาวัลย์สวยๆเลยนี่ โอ้โหนี่ ต่อไปนะครับ ว่าเราจะเจออีกไหม แต่ถ้ามาเจอ นี่ครับนี่เถาวัลย์สวยมาก ว้าว สวยเลยครับ นี่คือป่าทึบเลยนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ